เทศบาลเมืองชลบุรีจัดโครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าชายเลนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายสุติกรจำเริญพานิชนายกเทศมนตรีเมืองชลบุรีเป็นประธานในการเปิดโครงการ นายธีรสุทธีวัฒนานนท์ปลัดเทศบาลเมืองชลบุรีได้เผยว่าด้วยเทศบาลเมืองชลบุรีมีสภาพภูมิประเทศเป็นที่ราบชายฝั่งทะเลและมีชุมชนติดกับทะเลอ่าวไทยซึ่งเป็นพื้นที่เลนโคลนมีป่าชายเลนตลอดแนวแต่เนื่องด้วยสภาพการเจริญเติบโตของเมืองที่มีการขยายตัวของเศรษฐกิจสถานประกอบการต่างๆตลอดจนมีประชากรเพิ่มมากขึ้นมีการบุกรุกพื้นที่ป่าที่เป็นที่อยู่อาศัยตลอดจนปล่อยน้ำเสียลงสู่ทะเลส่งผลให้พื้นที่ป่ามีจำนวนลดลงสภาพแวดล้อมชายฝั่งและป่าชายเลนเสื่อมโทรมไม่สามารถเจริญเติบโตและขยายพันธุ์ตามธรรมชาติได้จึงต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนช่วยกันดูแลรักษาและฟื้นฟูรวมถึงปลูกป่าชายเลนให้มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมจึงได้จัดทำโครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าชายเลนโดยในครั้งนี้มีการปลูกป่าชายเลนจำนวน หนึ่งพัน ต้นโดยมีวัตถุประสงค์ของโครงการเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบเอ็ด พรรษา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเสริมสร้างจิตสำนึก เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนและเยาวชนในการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง เพื่อสร้างสมดุลให้กับระบบนิเวศและทรัพยากรธรรมชาติ เพิ่มพื้นที่แหล่งเพาะพันธุ์จำนวนสัตว์น้ำทะเลอ่าวไทย และเพื่อป้องกันการกัดเซาะและบุกรุกพื้นที่ชายฝั่งทะเล โดยกิจกรรมในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบไปด้วย ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่สอง ผู้อำนวยการศูนย์บริหารจัดการทรัพยากรป่าชายเลนจังหวัดชลบุรี ครู นักเรียน โรงเรียนสังกัดเทศบาลเมืองชลบุรี วิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรีบริหารธุรกิจ ผู้แทนชุมชน และพนักงานของเทศบาลเมืองชลบุรี ทั้งนี้กิจกรรมดังกล่าวได้รับการสนับสนุนพันไม้ป่าชายเลนจำนวน หนึ่งพัน ต้น จากสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่สอง
ปัจจุบันจะเห็นได้ว่ามีหน่วยงานทั้งภาครัฐ เอกชน กลุ่มอาสาสมัครต่างๆ ได้เล็งเห็นถึงประโยชน์และปัญหาป่าชายเลน จึงได้จัดกิจกรรมปลูกป่าชายเลนกันมากขึ้น เพื่อเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ระบบนิเวศ สร้างความตระหนัก และสร้างจิตสำนึก ถึงหน้าที่ความรับผิดชอบของประชาชนทุกคนที่ต้องพึ่งพาอาศัยธรรมชาติ ช่วยกันฟื้นฟูดูแลป่าชายเลนให้มีสภาพที่ดีอุดมสมบูรณ์อย่างยั่งยืน พื้นที่บางส่วนของเทศบาลเมืองชลบุรี จะมีการเจริญเติบโตของป่าชายเลนได้ไม่มาก การขยายพันธุ์และการเจริญเติบโตตามธรรมชาติค่อนข้างช้า และมีจำนวนน้อย จึงต้องอาศัยแรงคนช่วยอีกทางหนึ่งตามสุภาษิตโบราณ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ซึ่งคนและธรรมชาติต้องพึ่งพาอาศัยกัน อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อีกทั้งป่าชายเลนยังช่วยในการป้องกันหน้าดินพังทลายบริเวณชายฝั่งทะเล ช่วยป้องกันและชะลอความเร็วของกระแสน้ำที่กระทบชายฝั่ง ช่วยให้หน้าดินมีความแข็งแรงอีกด้วย เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับชุมชนเมือง เกิดความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลอย่างยั่งยืน เป็นแหล่งอาหารของชุมชนท้องถิ่น และขอบคุณสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งสอง ที่สนับสนุนพันไม้ป่าชายเลน คณะครูและนักเรียนผู้แทนชุมชนในเขตเทศบาลเมืองชลบุรี พนักงานเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้